ถ้าเลิกกันไปแล้วแต่ยังมีการ ติดต่อกันอยู่ประปราย สุดท้ายยังไงก็ต้องจบที่การ เลิกกันจนขาด ถ้าเขาเจอคนใหม่ครับปัญหาของคุณที่เจออยู่ตอนนี้คืออะไรครับหนึ่งครับ มันมีความเบื่อครับ ในความสัมพันธ์ครับ มีความลับอย่างหนึ่งที่จะบอก สาเหตุมันเป็นเพราะอีกฝ่ายคาดเดาชีวิตของคุณได้ครับ ว่าชีวิตของคุณเนี่ยจะไปซ้ายขวา หน้าหลังเขาคาดเดาได้ครับว่าคุณตื่นกี่โมงคุณทำงานกี่โมงพอเขารู้ว่าคุณทำอะไรบ้างสิ่งหนึ่งที่มันไม่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์คือความหึงหวง เพราะคุณทำตัวเป็นของตายตั้งแต่แรกครับคุณต้องเลิกครับ สองครับเวลาที่คุณเลิกกับแฟนแต่ว่ามันยังมีการคุยกันอยู่บ้างนะครับ ทำไงให้กลับมาคืนดีกันคุณต้องหยุดพูด บางเรื่อง เช่นอะไรบ้างครับ อดีต ของเราแม้ว่าโอเคนะเพิ่งจะเลิกกันเมื่อวานแล้ววันนี้ยังมีการคุยกันอยู่เรื่องตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาคุณต้องหยุดพูดครับคนเนี่ยแหมอยากให้เขารักอยากให้เขารู้เนี่ยว่าผมเนี่ยยังรักคุณมากเนี่ยฉันเนี่ยยังจดจำได้อดีตของคุณเนี่ยต่างๆพวกนี้ก็ไปพูดถึงอดีตต่างๆที่เคยผ่านมาทั้งหมดว่าผมยังจำได้นะคุณยังจำได้ไหมตอนนั้นเราไปเที่ยวด้วยกันนะครับเราสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ญาติพ่อแม่พี่น้องของคุณ happy ชอบผมมากชอบฉันมากตอนนั้นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ อีกฝ่ายรู้ว่าคุณยังรอ เขารู้ครับว่าคุณยังไม่ตัดใจอะไรก็ตามแต่ที่ทำตัวเป็นของตายคนจะไม่อยากได้ครับคือคุณหมดเสน่ห์แล้วครับสามครับสิ่งที่คุณต้องจำไว้อย่างหนึ่งนะเวลาเลิกกับแฟนเก่าแต่ว่ายังมีการคุยอยู่แล้วคุณอยากที่จะ กลับมาเป็นเหมือนเดิม คุณต้องขยี้ปมในใจของคนครับ คุณต้องถอด process 2อย่างครับ อันนี้เบื้องต้นนะจริงๆแล้วเรื่องนี้คุณต้องไปทบทวนอยู่ในสั่งจิตแฟนเก่ากับสั่งรักถ้าจะเอารายละเอียดแบบเต็มๆเรื่องนี้คุณไปเช็ครีวิวหน้าเพจ ถอด process 2อย่าง1ครับเขาเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยเพราะอะไรครับ คุณเคยถามตัวเองไหม กับ2ครับเขาออกไปเนี่ยเพราะอะไรครับคุณต้องถอด process ตรงนี้ คุณยังไม่ต้องเชื่อครูคมนะ แต่หลังจากจบไลฟ์นี้คุณลองไปถอด process ครับคุณจะได้คำตอบบางอย่างคุณจะได้เบาะแสบางอย่าง คุณจะได้คำตอบบางอย่างครับ แต่ถ้าคุณอยากได้คำตอบทั้งหมดอันนี้มันอยู่ในสั่งจิตแฟนเก่าปัญหาเนี้ยหลายคนเวลาเลิกกับแฟนเก่าแล้วยังคุยกันอยู่ครูคมเข้าใจคุณนะว่าคุณพยายามยื้อคุณไม่อยากเลิกคุณไม่อยากเริ่มต้นใหม่ไม่อยากให้ลูกมีปมด้อยเราก็ไม่รู้ว่าในอนาคตถ้ามี พ่อเลี้ยงหรือแม่เลี้ยงนะครับมาอยู่กับลูกของเรามันจะเป็นยังไง แต่วิธีการที่คุณใช้อยู่ตอนนี้มันไม่ work ครับถ้าคุณยังพยายามคุยเพื่อยื้อบางคนถึงขั้นกับปรนนิบัติพัดวีเปเขาอีกนะทั้งที่เลิกกันแล้วเนี่ย หวังว่าเงินต่างๆที่เรา support ไปเนี่ยจะช่วยทำให้คนกลับมา เปล่าเลยนะครับในทางกลับกันจากที่ครูคมเป็นที่ปรึกษามามันกลายเป็นว่าคุณไป train ให้เขามองคุณเป็นของตายมากขึ้นแล้วหลังจากนี้มันจะทักมาเฉพาะช่วงเวลาที่ต้องการเงินเท่านั้น เพราะคุณเป็นคนไป train เขาเองครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักคุณคนเดียว คุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากที่จะต้องทักไปก่อน โทรไปก่อน วิ่งไล่ตามตลอดเวลา หรือต้องตามจี้ตามจิกคอยหวาดระแวงว่าเขาจะรักเราหรือเปล่า หรือว่าเขามีมือที่3หรือเปล่า แต่คุณต้องการให้เขาโฟกัสอยู่ที่คุณคนเดียว ครูคมเคยสอนเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สคุมสมองแฟนครับ ซึ่งคอร์สนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจิตวิทยาสายมืดเป็นสาย dark นะครับเป็นจิตวิทยาที่ควบคุมความคิดของผู้อื่นโดยเฉพาะ หรือว่าเป็นการมีอิทธิพลต่อความคิดของแฟนโดยเฉพาะ เพราะว่าเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่เขาจะมีกิ๊กหรือเปล่า มีมือที่3หรือเปล่าต่างๆ เพราะการลงมือทำของเขาทั้งหมด คุณได้ควบคุมที่วิธีคิดของเขานั่นเองนะครับ เพราะงั้นเนี่ยคอร์สนี้เนี่ยมีผู้เรียนมากกว่า 590 ท่านนะครับ โดยคอร์สนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ 5,590 บาทครับ เป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพ และเข้าเรียนเวลาใดก็ได้ครับ สมัครแล้วสามารถเข้าเรียนได้ทันทีครับ โดยคอร์สนี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับ 1 เช่น วิธีการควบคุมคนใจแข็งนะครับ คนที่ง้อยากๆต่างๆพวกนี้นะครับ จะมีวิธีการทำไงดีให้พวกใจแข็งเนี่ยต้องยอมอ่อนโอนเอ็นนะครับเมื่ออยู่ใกล้คุณนะครับ หรือการควบคุมแฟนอีโก้พวกที่อยากเอาชนะคุณต่างๆพวกนี้ครับ พวกที่ปากแข็ง หรือว่าต้องมีการถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลา คุณสามารถทำให้เขาไม่วางอีโก้กับคุณ หรือว่าไม่ตั้งกำแพงต่อสู้กับคุณนะครับ หรือความลับที่คนเจ้าชู้ ใช้หลอกเหยื่อ คุณสังเกตไหมครับว่าทำไมคนเจ้าชู้ถึงมีเสน่ห์นะครับ พวกคาสโนวาคาสโนวีทำไมคนเหล่านี้ถึงมีเสน่ห์ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีแต่คนอื่นวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลา ความลับหนึ่งในนั้นคือ เขาสามารถควบคุมความรู้สึกหรือว่าความคิดของผู้อื่นได้ครับ เขาสามารถมีอิทธิพลต่อความคิดของผู้อื่นได้ครับ เขาเลยเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีแต่คนวิ่งเข้าหาตัวของเขาครับ เพราะงั้นเนี่ยการเรียนคอร์สเนี้ยนะคุณก็จะได้เทคนิคนี้ไปด้วยนะครับ หรือการคุมจิตใต้สำนึกให้แฟนยอมคุณทุกอย่าง คุณรู้ไหมครับว่าทำไมคนบางคนหลงมือที่3หัวปักหัวปั๊มมือที่3ก็ไม่ได้สวยไม่ได้รวยไม่ได้เปย์เหมือนเราด้วยซ้ำบางทีมันก็ไม่ได้ support เหมือนเราด้วยซ้ำแต่ทำไมแฟนของคุณยังหลงมือที่3ครับ เพราะจริงแล้วมันมีจิตวิทยาการทำให้จิตใต้สำนึกเนี่ยยอมหรืออยากตอบแทนบางอย่างที่คุณไม่รู้ครับนะครับ และเทคนิคอีกอันคือการมีอิทธิพลต่อสมองแฟน คุณรู้ไหมครับว่าอะไรบ้างที่ทำให้เรามีอิทธิพลต่อสมองของแฟนนะครับเพราะเนี่ยอันนี้จะเป็นจิตวิทยาสายมืดครับ จะเป็นสาย dark ทั้งหมดเกี่ยวกับศาสตร์ของการควบคุมความคิดของมนุษย์นะครับ เพราะงั้นเนี่ยโปรพิเศษหากใครที่ดูคลิปนี้นะครับครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ 990 บาทครับนะสิทธิพิเศษเฉพาะ 10 ท่านแรกที่ capture คลิปนี้นะครับ ส่งไปที่ Line @love_ ตอง9นะครับ หรือแอดอันนี้นะครับ แล้วก็แจ้งแอดมินขอรับสิทธิพิเศษครับ บอกได้เลยครับ ความรักหากคุณไม่สามารถควบคุมสมองของอีกฝ่ายได้ คุณก็ต้องวิ่งไล่ตามเขาไปตลอดทั้งชีวิตครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ